Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะปอผานะคะ ค่ะวันนี้ปอพา DIY นะคะจะมาสอนทำวงล้อเสี่ยงดวง หรือว่าเสี่ยงโชคนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะแบบนี้ปึ๊บนี่ ไอ้ก็จะชี้เป็นสีแดงแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้พี่พายังไม่ใส่อะไรลงไปเนาะ เพราะว่าเผื่อเอาไว้เล่นได้ ใครจะเล่นเป็นหมวดหมู่อะไรก็สามารถใช้ได้หมดเลย เดี๋ยวจะมาสอนทำแบบนี้เลย และง่ายมากค่ะ เพราะว่าเราทำจากลังกระดาษเลยนะคะ ง่ายสุดๆเลย ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามไปดูกันเลย ตอนแรกนะเราจะทำให้เขาเป็นวงกลมก่อน ถ้าใครไม่มีวงเวียนก็ทำเท่านี้เนาะไหมนะคะ มายืดให้ได้แปดนิ้ว แล้วก็จุดแล้วก็วงกลมเลยค่ะ
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
นี่ค่ะเราได้แบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นครึ่งนะคะ เพื่อที่จะระบายสีแบบนี้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปหั่นครึ่งนะคะ เราจะใช้ spinner ใช่ไหมวัด spinner แล้วก็ตัดตรงรูกลางเนี่ยออกมาค่ะ spinner นะวันนี้ปิกาจู
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock.
หลังจากที่ไปลองทำแล้วนะคะ พี่พาอยากให้ระบายสีก่อนเพราะว่าค่อนข้างที่จะแห้งช้าเนาะแล้วค่อยมาทำแท่นค่ะ ระบายสีเป็นสีต่างๆที่เราต้องการได้เลยค่ะ
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
นี่ค่ะเราระบายสีครบหมดทุกสีแล้วเราต้องรอให้เขาแห้งนะแล้วก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะทำฐานนะคะเป็นทรงลงไปแบบนี้นะคะเราจะวัดตามขนาดนะอันนี้เป็นสิบนิ้วนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นสี่ครึ่งนะคะนะคะเก้านิ้วค่ะ ทาดาได้มาสองอันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกบคู่กันเลยส่วนอันนี้นะคะเป็นขนาดสิบกับหก จะลืมหรือเปล่าสิบกับหกค่ะถูกต้องนี่ค่ะใช้กาวร้อนนะคะตั้งขนาดขึ้นมาฟิลประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ
Hickory dickory dock.
นี่ได้แล้วค่ะทุกคนเราก็จะมาประกบด้านนี้กันนะคะเราใช้ตรงนี้นะคะความยาวตรงนี้เหลือเก้านะเมื่อกี้สิบใช่ไหมเก้ากับหกเหมือนเดิมค่ะ
Tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
นี่ค่ะเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ทรงเป็นประมาณนี้เนาะ ง่ายๆเลยเห็นปะเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะนะคะขั้นตอนนี้นะเราจะใส่ spinner ลงไปก่อนนะคะ
He ran out the door.
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้ไม้จิ้มฟันเนาะแบบนี้นะคะมาตัดค่ะ ไปก็จะใช้เข็มกระสอบค่ะเข็มกระสอบทิ่มจริงๆเราต้องทิ่มตามจุดต่างๆไปก่อนนะทิ่มทิ่มห่างนิดนึงค่ะ แล้วก็ร้อยเข็มออกมาให้เขาเป็นรูเห็นปะแล้วก็ทิ่มตามจุดมาร์กสีใครสีมันก่อนค่ะอันนี้เราไม่ต้องแบบว่าเท่ากันมากก็ได้นะคะพอได้แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่เข็มเข้าไป <laughs> เราก็ใส่ไม้จิ้มฟันเข้าไปใส่ให้มันประมาณน้อยๆนะแค่นี้อ่ะแบบ แค่นี้เดียวเราค่อยหยอดกาวค่ะเสียบเข้าไปทุกอันเลย
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock.
นี่เราไปเสียบครบทุกอันแล้วเห็นปะโหใช้เวลานิดนึงเนาะแล้วก็คว่ำเลยค่ะคว่ำแบบนี้แล้วเราก็หยอดกาวร้อนลงไป
The mouse ran up the clock. The clock struck one.
นี่นะคะพอเราติดกาวร้อนเสร็จแล้วนะเราต้องดามด้วยฝาน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าป๊าพาไปทำแล้วมันชนเนาะอ่ะใส่ฝาน้ำลงไป ต่อจากนั้นนะคะเราก็ทากาวร้อนแล้วก็แปะลงนี่ได้เลย
The clock, the clock struck two.
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำธงตรงนี้นะคะให้เขาปึ๊ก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 เพื่อจะรู้ว่าอันไหนเนาะแล้วก็ตัดกระดาษนะคะเป็นแบบนี้สีอะไรก็ได้ที่เราต้องการเนาะแล้วก็เอามาพันใส่ไม้จิ้มฟันค่ะ
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock.
พอเราได้แบบนี้นะเราก็จะมาเสียบไว้ตรงนี้ค่ะให้กลางๆเนาะให้มันไม่สูงไม่ต่ำมากลองลองนี่ดูก่อน มาเราก็ลองก่อนนะ ตาดาเป็นยังไงบ้างคะวงล้อเสี่ยงดวงของเรานะคะชอบกันหรือเปล่าคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอยากให้ Papapha เอาอะไรมาสอนทำอีกในช่อง Papapha นี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปได้แน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ